สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับพัสดุเรียบร้อยแล้วนะคะจาก KP Shopping Bag นะคะนี่นะคะ ก็เป็นเพจช้อปปิ้งของพี่คาเรนทีนั่นเองนะคะก็ตื่นเต้นมากเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นอะไรนะคะซึ่งเราก็รู้แล้วล่ะว่าข้างในเป็นอะไรจะแกะให้ดู ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมอีนี่พูด ปากบิดปากเบี้ยวจะบอกว่าเป็นร้อนในที่ลิ้นนะทรมานมากกินอะไรก็ไม่ได้ เป็นมาหลายวันแล้วด้วยเพราะช่วงนี้พักผ่อนน้อยเนี่ยยังรู้สึกว่าเจ็บอยู่เลยอะทรมานมาก ช่วงนี้แบบว่าเวลาคุยนะเหมือนคนดัดจริตในการพูดอะแต่จริงๆไม่ใช่นะมันเจ็บมันทรมานที่สุดเลยอะ พยายามกินยาแล้วก็ไม่หายสักทีอยากแกะให้ดูนะคะ แน่นหนามากค่ะ ตื่นเต้นจังเลยติ๊กตอกติ๊กตอก แจ้นี่ นะคะ น่ารักไหม เราต้องขอบคุณพี่คาเรนทีมากๆเลยนะคะซึ่งตอนแรกอ่ะของหมดไปแล้วแต่ว่าพี่เขาก็ยังอุตส่าห์ไปเสาะหามาให้นะคะ นี่เลยเห็นไหมคะสวยไหมคะเพื่อนๆ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็ลองแวะเข้าไปช้อปปิ้งดูนะคะที่เพจ Facebook KP Shopping Bag นะคะซึ่งจะบอกว่าราคาถูกมากนะคะถูกกว่าเมืองไทยอีกนะคะแล้วก็ที่สำคัญ ของมาจาก USA โดยตรงเลยนะคะ โอเคงั้นก็ เดี๋ยวขอไปสะพายกระเป๋าเชิดๆกันนะจะไปตลาด